ได้ยังไง
สวัสดีค่ะอยู่กับสมร
อืม
ชาแนลนะคะ
เพราะว่าเขาทำ
ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะใช้ช่องทางของ YouTube ของเราที่เราเป็น YouTube
มาฟังเสือพาไป
ในการ
สายลุงพลนี่แหละ
พูดให้ฟังนะคะที่เขาไป
ในการเสนอในการ
ในการนำเสนอสินค้า
ทำงานนะคะ
ขาย
ให้เขาใช่
มาฟังชัดๆจากปากเสือพาไปเลยนะคะ
แล้วก็มันดีตรงที่หลายกลุ่มเนี่ยที่พี่เสือไปถ่ายคลิปเนี่ย ถูกจองหมดแล้ว
อ๋อ
อย่างบางกลุ่มเนี่ยก็ทอผ้า20 ผืนเนี่ยปรากฏว่า FC ลุงพลโทรจอง
อืม
หมดแล้ว ซึ่ง ผู้ประกอบการชาวบ้านแม่ๆเองก็ตกใจอ๋อดีใจบอก
ดีใจ
อาจารย์ ถูกจองหมดแล้วที่อาจารย์ลงคลิปไปบอกโอ้เราก็
คราวนี้ก็เหมือนกับแบบว่า
ดีใจไปด้วย
เขาทำขึ้นมานี่เขาไม่ต้องกลัวว่าจะหาตลาดไม่ได้
ใช่
มีที่ระบายให้เขาได้
แล้วเราก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่เราได้เป็นยูทูบเบอร์สายลุงพลคืออย่างน้อยเนี่ย นะครับเรานำเสนอสินค้าออกไปแล้วเนี่ย FC ของลุงก็สนใจแล้วก็ช่วยกันอุดหนุน
นี่นะคะ FC
FC ใจดีอยู่แล้ว
แม้กระทั่งเกลือแม้กระทั่งเกลือ FC ยังโทร
เกลือก็ยังขาย
ถาม
ไป
ได้อ๋อฮะ
ว่าจริงๆเขาซื้อที่ไหนก็ได้
เขาซื้อที่ไหนก็ได้อย่างที่เราบอกนี่แหละเขาซื้อที่ไหนก็ได้
ค่าขนส่งค่าอะไรจะถูกกว่านี้เลยซ้ำ
ใช่ แต่เขาก็อยากจะช่วยอยากจะอุดหนุนให้
อ่า
เป็น
ก็นี่แหละนะคะ FC ใจดีนะคะ
ความน่ารัก ของ FC ลุงกับป้าใช่ครับ พี่เสือเองก็รู้สึกว่า มันเหมือนกับได้ใช้ความรู้ความสามารถความคิดจากสมองตัวเองในการที่จะทำงานตรงนี้ด้วยนะฮะ
มันก็สนุก และเสืออยากมีผู้ช่วยไหม
ไม่อยากครับ
รู้เลยใช่ไหม <laughs> รู้ใช่ไหมว่าพี่จะเสนอใคร ผู้ช่วยคนนี้เก่งมากเลยนะเสือนะ อะไรหัวเราะอะไรล่ะคะ หัวเราะอะไรกับเขาเหรอคะ พูดหัวเราะเหมือนว่าจะรู้อะไรสักอย่างนี่แหละ
รู้ค่ะ รู้ว่าอะไร
รู้อะไรเหรอคะ
ยาย รู้ว่าจะเป็นยาย ตัวยุ่ง
กับข้าวเตรียมอาหารให้เรากิน
เรา
เขาน่ารักมาก
ก็นึกเกรงใจเขาเนาะกลัวว่าเขาจะคิดว่าเออของเขาไม่อร่อยหรือไม่ก็ไม่ดี
ใช่ ถูกต้องเลยก็เลยต้องกิน
เราก็เลยสนองเขาแบบว่าโดยการที่แบบว่าเต็มที่
กินอีกครับอาจารย์กินอีก
คราวนี้แล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยพุงเรา
ก็อยากไปเรื่อยๆกินแล้วกินอีก
<laughs> มันก็จะเพิ่มได้อีก
บางทีคือสมมติ บางหมู่บ้านเนี่ยมีสองกลุ่มใช่ไหม ไอ้กลุ่มนี้ก็ทำไอ้กลุ่มนี้ก็ทำ
มันก็ต้อง
จะกินแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งก็เกรงใจเขาอีกไม่ได้อีก
มันก็ดูไม่ดีเนาะ อ๋อ
ต้องกินสองกลุ่ม
ก็ต้องกินทั้งสองกลุ่ม
ก็เลยอยู่ดีกินดีไปเลย
กินเสร็จ
อ้วนอ้วนขาวด้วยนะ
ห่อให้อีก
โอ้
ห่อกลับไปเอาไปกินด้วย
โอ้เสืองั้นพี่ฝากคนหนึ่งสิสงสารเหลือเกินนะอยู่คนเดียวหากินไม่ได้นะ คงจะ
นี่แหละเหตุผลที่พี่เสืออ้วนขึ้นนี่แหละ FC นะฮะ
เนี่ยเอาไปเลี้ยงให้หน่อยเนี่ยจะได้อ้วนขึ้นกับเขาหน่อยเนี่ย
พอแล้ว
โอ้นะ อันนี้เสือก็ได้ทำบุญด้วยนะ ถ้าเกิดเอาไปอะกับข้าวที่
ที่เขาทำให้กินใช่ไหม
เออ
ก็ อย่างที่บอกนะฮะก็ พี่เสือ มาแค่ประมาณ 4-5 วันนี่แหละแล้วก็กลับไปเคลียร์ต่อให้จบปิดโครงการภายในสิ้นเดือนนี้ครับผม
อ๋อ
ส่วนพอจบโครงการนี้ก็เป็นเรื่องของปีงบประมาณปี667แล้ว
คราวนี้ก็มาอยู่ได้นานหน่อย
ตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาเป็นต้นไปแต่ว่ามันก็ต้องรอจังหวะที่จะไปยื่นซองประมูลรับงานของจังหวัดไหนมา เพราะว่ากันอีกทีทีหลังนะฮะ
อ๋อ
มันก็จะสับเปลี่ยนจังหวัดไปเรื่อยๆอาจจะได้งานในจังหวัดสกลนครของเรานี่ก็ได้
อืม
ถ้าถึงตอนนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสดี จะชวนเพื่อนๆไปลงพื้นที่ด้วยกัน
เคยเห็นของพิโลกเขาจะมีเอาใบไม้มันทำเป็นพิมพ์แบบอะไรเงี้ย
มีทุกอย่างเลยใน150จุดเนี่ยตามสินค้าเราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้จักมาก่อนเออแปลกดีอะไรเงี้ยสวยดีอะไรเงี้ย
อืม นะ ผู้การช่วย
<laughs>
ไม่พูดอย่างนี้หัวเราะอย่างนี้แสดงว่าดีใจต้อนรับ ผมจะได้ติดต่อเขาโดยเร็วไง ไม่พูดนี่ไม่ถือว่า ตอบรับนะไม่ปฏิเสธนะ โอเคนะคะนี่นะคะเสือเข้ามาแล้วนะซี
ครับผม
เออเสือกลับมาแล้วนะ
ที่ว่า FC กลับมาเขา
อยู่นู่นอ่ะ
ก็
หายไปไหนตั้งนานแล้วนะ
ดูคลิปทุกคนดูทุกวัน
อ๋อพี่ลาวันได้ดูบ้างไหมอ่ะ
ดูทุกคนใครถ่ายอะไรไปอยู่ไหนทำอะไรรู้หมดเลย
อ้าวแล้วอีกช่องหนึ่งได้ดูไหมอ่ะ
ฮะ
อีกช่องหนึ่งได้ดูเขาบ้างไหมอ่ะ
ดู
ดูเหรอ
ดูทุกคนจริงๆดูทุกช่องเลย
โอ้ ดูเขาหน่อยนะ
รู้ความเคลื่อนไหวของทุกคนเลย
ดูช่องนั้นหน่อยนะ
ช่อง30คนเหรอ
ช่อง
ตื่นมาก็70 วิว
60,000 ซับแล้วเนี่ย
60,000 sub แล้วโอ้โห
คนดูก็60คนเหมือนเดิม
ฮะ ที่คนติดตามทุกวันเลยเนาะเขาเนาะโอ้
ผู้ติดตามขึ้นทุกวัน
2 วันพัน 2 วันพันแต่ว่าคนดูคลิป60เหมือนเดิม
โอ้โห โอ้นะขอแสดงความดีใจด้วยนะที่มีผู้ติดตามเยอะนะคะ
ลง2 วันผ่านมาก็70เหมือนเดิม
เอ๊ะเสือนี่คือไปเป็นอาจารย์ช่วยส่งเสริมต่อยอดให้มันดีขึ้นใช่ไหม แล้วมาช่วยต่อยอดยูทูบเลยสิทำยังไงสอนหน่อย
จะได้มีคนดูเพิ่มขึ้นเนาะ
โอเคนะคะรีบหนีดีกว่านะคะ FC เดี๋ยวจะโดนคนข้างๆก็หมั่นไส้นะคลิปนี้ฝากแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ
เออจบง่ายจังของเครื่องเราอุตส่าห์ดับไปมอดไปเมื่อกี้
ฮะ
เครื่องดับไปอุตส่าห์เอาขึ้นมาใหม่
อ้าวเริ่มขึ้นทำไมเหรอไปบ้านแล้วฝนตก
เออเครื่องมันดับ
ดับเหรอ
เครื่องมันดับไป โอเคนะคะ เสือพาไปไปถ่ายคลิปแล้วนะคะ ไปกับฝนเลยนะคะ FC ฝนตกก็ไม่หยุดนะ ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะหนูไปแล้ว
ขออนุญาต ขออนุญาตครับ นี่ครับ
ฝนตกก็ไม่หวั่นเสือพาไปนะคะ นู่นไปแล้วนะคะ มาแล้วก็ไม่เคยอยู่เฉยๆนะภาพนี้ใครเคยจำได้ฝนตกขนาดไหนเขาก็จะไปเดินตากฝนนะคะ FC นะคะ เสือพาไปอย่างนี้แหละ นู่นไปแล้วนะคะ เขาชอบถ่ายคลิปตอนฝนตก ไปอัปเดตบริวารปู่ปาริจิตบันไดนะสวยมากเลยนะคะ FC นะคะ เป็ดสวยมาก แล้วเสือพาไป เดินคุยคนเดียวนะคะ ตากฝนด้วยนะคะ FC นี่นะคะ เขาชอบทำคลิปตากฝนเนาะถ้าฝนตกเขาจะเป็นอย่างนี้ ไปถ่ายดอกไม้เขาชอบมากดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบนะคะนั่น แอบดูเวลาทำงานของเขานะคะ จะไม่เหมือนคนอื่นนะคะ เขาจะแอบส่องดอกไม้นะคะ บรรยากาศฝนตกทุ่งนาลุงพลนะคะ ตอนนี้นะคะ โอ้ยไปนางรัก เอาไปซุปหน่อไม้บ่เป็นตาแซบแท้ บ้านลุงจิมนะคะศาลาคุณยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ เมื่อกี้พี่ละวันก็ไปทำศาลาความสะอาดมานะเมื่อกี้เนาะ ฝนก็ตกอย่างนี้เนาะจะไปไหนเนาะ FC นี่ ดอกไม้สวยๆนะคะ FC นะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ เจอฝนแล้วก็สีแดง เจอฝนงดงามมากนะคะ นี่นะคะ สวยจริงๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ไปเรื่อยๆนะคะ แอนแฟมิลี่ก็นอนแล้วนะคะนี่ เสือพาไปกำลังลงคลิปยายเข้าบ้านดีกว่านะคะฝนตก อยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยดอกโป๊ยเซียนงามมากของแอนแฟมิลี่นะคะนี่สีแดงนะคะโอ้สวยมากเลยนะคะ โป๊ยเซียนนะคะ สวยจริงๆนะคะนี่ ดอกไม้ ไปละเข้าบ้านละ โอ้ยฝนตกอย่างนี้ ผู้ใดสิอยู่ก็อยู่เด้อค่อยเข้าบ้านแล้ว
คนไหนที่เป็น